อย่าลืมกดติดตามน้องจ้าจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ้าจ๋าออกคลิปใหม่ ๆ ค่ะ
น้องจ๊ะจ๋าทำอะไรคะ
ตามเขาขวด
ตามข้าวคั่วข้าวคั่วมันเป็นยังไง
เป็นแบบนี้
อ่าไหนดูซิอันนี้อยู่ข้างในนี่นะ มันจะเป็นข้าวใช่ไหมคะ
ชิงชิงเอากระสากออกกระสากเกี่ยวลูก
ข้าวอะไรลูกจ๊ะจ๋า
ข้าวคั่ว
ชิงเอาออก
ข้าวคั่วข้าวเหนียวใช่ไหมมันเป็นข้าวเหนียวน้องจ๊ะจ๋ามาเยี่ยมคุณย่านะคะ มันเป็นข้าวเหนียวแล้วเอาไปคั่วใช่ไหม
ใช่
ด้วยไฟอ่อนๆแล้วก็เอามาตำใช่ไหมคะ
ชิงเอาโป้งให้สกายไหม
อ้าว
เอายัง
ลูก โป้ง
ไหนดูสิ
อุ้ยเขียดโทนี่
อ่ะพอละพอละ
แล้ว
อ่ะเอาก่อน
พอแล้ว
เอามาดูสิมันตำละเอียดแล้วเนี่ย ละเอียดแล้วยัง ให้ตำละเอียดอย่างนี้นะ
เจ๊จ๋าตักใส่นี่ตักใส่นี่เร็ว
อืม อ่าอ่ะลูกนะจ๊ะเอาตักใส่ขวดไหม
เจ๊จ๋าตักใส่ขวดเปิดให้เจ๊จ๋าตักใส่ขวดเร็ว
อ่า อ่าเก็บไว้เอาเอานี่เอาวางมันเอาวางอย่างนี้แหละวางนี่เอาขวด
เออชิงชิงชิงยับออกชิงจะไปเฮ็ดชิงตกกระเป๋าชิง
เออ เออ อันนี้เราจะเอาเก็บไว้ทานนานๆใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาจะเอาข้าวคั่วไปใส่อะไรคะเจ้าจ๋า
เออใส่ขนม
รู้เปล่า ย่าย่าทำอะไรอะ
ใส่ลาบงัว
ไหนเลยย่าวันนี้ย่าจะทำ
ทำลาบ
ลาบลาบวัว
ทำลาบวัว
ใช่ไหมข้าว
ใช่
ใช
คั่วใส่ลาบวัวนี่
่
ตักเร็ว
ใส่ลาบ
กำลังลาบหมูอยู่ลาบเนื้ออยู่เนาะอ้าว
ๆโอ้ยมีใครมาอีกเนาะ
ใครมาอีกเนาะใครเนี่ย น้องสกายอ้าวใส่ขวดแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ
เหมือนทรายเลยอ่ะ
เหมือนทรายเลย หอมไหมคะจ๊ะจ๋า
หอมหนูไม่ได้กินเลยอ่ะ
ข้าวคั่วนะคั่วเสร็จแล้วก็ตำให้มันละเอียดใช่ไหมแล้วมันก็เอามาใส่ขวดไว้หอมมากๆค่ะ
แต่หนูไม่ได้กินนะ เหมือนทรายเลยนะ
หอมไหมแล้วจ๊ะจ๋าลองดมกลิ่นสิหอมเปล่า
หอม
หอม หอมข้าว หมดแล้วยังคะ
ยัง
น้องพี่คิงก็เก่งนะเนี่ย
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วเอาปิดฝาด้วยอ้าวจ้าจ๋าปิดฝาเลย
แล้วก็เอาไปไฟเนี่ย
อ่าแล้วก็เอามาให้ย่า
หัว
ให้ย่าไว้มา
แม่
เดี๋ยวเอาไว้ให้ย่าทำลาบบัวอ้าวยังเรียบร้อยละ
เดี๋ยวนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้ววันคลิปนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ
คลิปอืมไม่รู้
ไม่รู้
ตามข้าวคั่ว
เอออะไรนะ
ตามข้าว
ตามข้าวคั่ว
ตำข้าวคั่วใส่ลาบบัว
เหรอ แม่ต้องแม่ต้องตั้งชื่อว่า แก๊งปิกาจู ตามข้าวคั่วอย่างเงี้ยเหรอ
แกง
อ่าบ๊ายบาย
หมูตามข้าวคั่วบ๊ายบายบ๊ายบาย.